สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ทักทายกันฮะ ยามเช้าครับ วันนี้ สิบโมงกว่าๆสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่แต่ติดตามดูเฮียกันอยู่นะ ก็ฝากกันด้วยนะครับ ช่วงนี้เฮียจะขอเล่นกันแบบทบแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าไพ่ที่มันเล่นยาก ก็ใช้วิธีการทบเข้ามานะครับ แก้เกมมันหน่อย ก็เพื่อให้ว่าการเล่นแบบนี้มันยั่งยืนครับ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองอ่านไพ่เซียนแล้ว ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเดินเงินกันในแบบหลายรูปแบบก็ได้ ก็ทักทายกันนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วดูแล้วก็ช่วยกันพยายามอย่าไปกดข้ามนะครับ ฝากกันนิดนึงนะครับสำหรับ ไลน์เฮียก็คือ ไลน์ วี สอง นะครับ เพราะว่า ไลน์เก่าตอนนี้ search ชื่อจะไม่เจอ ก็เอา ไลน์สำรองไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้ว กดไลค์ให้เฮียด้วยนะครับ แล้วใครที่ลงทุนทางด้านนี้อยากได้เว็บมั่นคงปลอดภัยที่เฮียการันตีการเงินให้ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ อยากรู้ว่าเฮียเล่นเว็บไหนก็อยากเล่นเว็บเดียวกับเฮีย หรือว่าอยากเข้ากลุ่มนำเฮียนำทุกวัน เมื่อคืนก็บวกกันอีกแล้วนะครับ ก็รับทรัพย์กันไปอ่ะวันนี้ก็เมื่อเช้านะครับเฮียได้คุยกับคนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนในกลุ่มเฮียนี่แหละ เขาบอกมาว่าให้ลองสังเกตดูอ่าลองเล่นดูแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเฮียจะมาพิสูจน์กัน ก็คือให้ลองเล่นแบบดูไพ่คู่คี่นะครับ อ่า ก็คือ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียขอไปอ่านแชทแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเขาบอกว่าเฮียมา อ่า ลองเล่นดู เดี๋ยวเฮียจะลองพิสูจน์ให้เห็นนะครับ ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ทุกอย่างต้องเกิดการพิสูจน์นะครับ อ่า ก็คือเรื่องที่ว่าเล่นให้เล่นไพ่ อ่า สมมุติว่าเล่น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ อันนี้เสียงแชทอาจจะเด้งครับ แชทไลน์คือเนี่ยคนทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่สิบโมงกว่าก็เริ่มทักกันเข้ามาแล้ว มีปัญหาปรึกษาทักกันเข้ามาถามได้นะครับ อยากปรึกษาอยากได้ตัวช่วย หรืออยากจะอ่านเค้าไพ่ทักเข้ามาได้นะครับ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือเป็นคน คน อ่า คนในกลุ่มของเฮียนะครับ เขาบอกว่าลองแบบนี้ดูครับเฮีย ถ้าออก อ่า ถ้าเลขออกเลขคู่ให้แทงสีน้ำเงิน ออกเลขคี่ให้แทงสีแดงอ่ะ ไหนๆก็ตอนนี้แล้วนะครับ เราจะใช้วิธีนี้มาพิสูจน์ดู ออกคู่แทงน้ำเงิน ออกคี่แทงแดง ตอนนี้เฮียมีทุนอยู่ หกหมื่น เฮียจะเล่นแบบทบนะครับ เดี๋ยวจะเดินกันเบาๆก่อน ขอไม้ละ สองพัน ทบไปก่อนแล้วกันครับ เพราะเป็นวิธีที่เฮียเองก็ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า แต่ในเมื่อมีคนขอมา อ่ะ กดไปเลยครับ ตอนนี้ห้องที่หนึ่ง อ่ะ เขาบอกมาว่าแทงคู่ อ่ะ ถ้าเป็นเลขคู่แทงน้ำเงิน เลขคี่แทงแดง เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับว่าทฤษฎีนี้สามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าอ่า ทุกอย่างต้องแบบว่ามาคือต้องพิสูจน์ครับ ตอนนี้ออกคี่ เกมหน้าแทงแดง อ่า เห็นไหมออกคี่นะครับ เกมนี้ก็คือ เก้าแต้ม อ่า เกมหน้าให้แทงแดง เดี๋ยวเราจะไปแทงกันดูครับ ทุกๆอย่างต้องเกิดการพิสูจน์ครับ จะได้รู้ว่าจริงใช้ได้ไหม จริงหรือเปล่า เนี่ย ต้องทำแบบนี้ครับ คือบางทีเราดูเนี่ยเราดูอะไรมาเรารับข่าวสารมานะครับเราต้องดูด้วยความเป็นจริงมันสามารถทำได้ไหมอันนี้เฮียก็รับข่าวสารมาจากเขาเหมือนกันนะครับก็คือเขาที่นี้คือคนในกลุ่มเฮียบอกว่าเฮียลองสูตรนี้ดูครับ ก็เฮียมีเวลาตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะลองทำและพิสูจน์กันให้เห็น เออ อ่ะเปิดตอนนี้โอ้โหเราเก้าแต้มเว้ยป๊อกปะเนี่ย อ้าวคู่เก้าป๊อกแปดครับตอนนี้เกมที่หนึ่งบวกแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวเฮียจะขอเอาตามเป้าแล้วกันครับบวกสักประมาณ สองหมื่นพอเฮียได้มาแล้ว สองพัน ก็คือสิบไม้ เฮียขอ สองหมื่น อ่าดูนะเมื่อกี้ออกนะครับก็คือเป็นคู่แปดเกมนี้ให้แทงน้ำเงินฮะ คู่เก้าขออภัยคู่เก้าก็คือป๊อกแปด เกมนี้แทงน้ำเงินนะครับเกมนี้ขอกดอีก สองพัน บาทฮะเรามาดูกันว่าทฤษฎีนี้ทำได้จริงหรือเปล่า อ่าเพราะว่าอันนี้คือไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการอ่านเค้าไพ่เลยนะครับเป็นการดูจากคู่คี่ทั้งนั้นก็คือดูที่ชนะ อ่าเฮียน่าจะเข้าใจแบบนี้นะคือที่เฮียเข้าใจก็คือแบบว่าดูคู่ที่ชนะนะครับสมมติว่าดูอ่าเมื่อกี้ออกเป็นคู่ให้แทงน้ำเงินถูกป่ะเพราะว่ามันชนะก็คืออยู่ที่แปดแต้ม อ้าวตอนนี้เก้าแต้มเว้ย เฮ้ย มาสองเกมติดแล้วเอาละฮะทฤษฎีนี้เดี๋ยวลองดู จะถึงเป้าหรือเปล่านะครับแต่ทุกทฤษฎีนะครับแนะนำว่าการเล่นทบจะช่วยคุณได้เยอะ จะช่วยคุณได้เยอะนะครับอันนี้คือการเล่นทบก็คือเฮียเล่นแบบ play safe play ปลอดภัย อันนี้คือเล่นเผื่อไว้และพิสูจน์กันให้เห็นพิสูจน์ทราบคือการพิสูจน์ค่าอ่าแน่นอนครับทุกอย่างต้องเกิดการพิสูจน์ถึงจะรู้ว่าใช้ได้จริงหรือไม่จริง อ่าอ้าวเมื่อกี้นี้ออกอะไรวะเก้าแต้มให้แทงแดงเกมนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้ออกเก้าแต้มนะ เกมนี้กดที่แดงนะครับ เดินเลยฮะ เออมา โอ้โหเกมนี้มีโอกาสโดนนะครับ เอ้าบวกอีกแล้ว อ่ะเฮ้ยแม่งมาว่ะเฮ้ยทฤษฎีนี้แม่งได้ว่ะ เออแม่งทฤษฎีนี้แม่งได้ว่ะตอนนี้สามไม้ติดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงตอนนี้อยู่ที่คี่นะครับให้ย้ำสีแดง อ่า ลองดูครับเห็นไหมไม่ต้องอ่านเค้าไพ่เลยอันนี้คือ คนในกลุ่มแนะนำมาครับอันนี้ก็คือเฮียเนี่ยเอามาพิสูจน์ให้เห็นว่าได้จริงไม่จริง แน่นอนครับทุกคนที่มีอ่าเรื่องอะไรที่แบบว่าอยากเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันเฮียมองว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ครับก็คือเฮียก็เอาประสบการณ์ของเฮียมาสอน ส่วนที่ว่าใครมีประสบการณ์อะไรลองมาคุยกันแล้วเดี๋ยวเฮียจะพิสูจน์ให้เห็นเองนะครับ อ่าตอนนี้เราเปิดสามแต้มเขาสองแต้มครับ อุ้ยเขาบอดเฮ้ย สามแต้มอีกครั้งนะครับตอนนี้สามแต้มอีกครั้งนะเข้าทุกไม้เลยทฤษฎีนี้ตอนนี้คือเข้าทุกไม้เลย เอ้ยหรือว่าจังหวะกูมาแบบมันดีจริงอะตอนนี้นะครับสามแต้ม ก็คืออยู่สีแดงครับ เออเฮ้ยน่าสนใจว่ะ อ่ะมาดูครับเกมนี้ อ่ามีแชทเด้งเข้ามาอีกครั้งครับอ่ะเดี๋ยวเฮียขอปิดแชทก่อนจะได้ไม่งงเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหทายเกม อ่ะถ้าทายเกมมันจะให้กูเล่นอะไรวะอย่างเงี้ย เอาถ้าทายเกมก็คืออยู่หนึ่งแต้มก็คือเราเล่นหนึ่งแต้มถูกไหมคือทายเท่าไหร่อ่ะโอเคเกมหน้าย้ำที่แดงครับ เดี๋ยวเฮียออกแชทออกอะไรก่อนครับ จะได้ไม่เป็นเสียงรบกวนนะครับอันนี้คือบอกแล้วว่าเฮียเล่นกันให้เห็นเลยว่าเล่นกันแบบเรียวๆนะครับ อาจจะมีเสียงดึงเสียงไลน์เด้งเข้ามาในคอมก็อาจจะแบบว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ ก็คือมีคนทักเข้ามาทักมาคุยครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องปกติ เฮียไม่ได้อัดวิดีโอแล้วมานั่งพากย้อนหลังนะครับอันนี้คือเล่นกันได้เห็นเลยนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดถูกใจนะครับถ้าดูแล้วได้ประสบการณ์การไปลองเอาไปเล่นนะครับก็คือหนึ่งเลยเอาประสบการณ์เนี่ยเฮียก็เอาของคนในกลุ่มมาลองมาลองดูพิสูจน์ให้เห็น ส่วนหลักสูตรที่เฮียใช้วิธีที่อ่านกราฟไพ่เฮียก็เล่นให้เห็นว่าเออมันหาเงินได้จริงนะแต่เราต้องเดินกันให้เป็นนะครับอ่ะเมื่อกี้เราเสมอหนึ่งแต้มแสดงว่าอ่ะมันเสมอหนึ่งแต้มก็คืออยู่ในเลขคี่ เราจะกดเหมือนกันครับเหมือนเดิมเลย สองพัน บาทใส่ที่แดงครับ เฮียตั้งเป้าไว้สิบไม้ก็คือ สองหมื่น บาทเฮียมาทุน หกหมื่น เฮียขอ แปดหมื่น รวมทุนเฮียก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับกำไรแล้ว และเดี๋ยวจะดูกันว่าจะได้จริงไหมนะครับ ทฤษฎีนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับตอนนี้ยังไม่ผิดพลาดเลยเพราะเกมเมื่อกี้นี้ถือว่าออกเสมอไป ทฤษฎีนี้โอ้ยเปิดหน้าเก้าอีกแล้วครับโอกาสป๊อกสูง เขาบอดครับป๊อกไหมป๊อกเก้าครับเข้าสี่ไม้ติดเลย อืมดูนะครับตอนนี้คือเข้าทุกไม้เลยนะทฤษฎีคู่คี่ครับ ถือว่าน่าสนใจครับ อยู่เก้าแต้มครับตอนนี้ทฤษฎีคู่คี่แม่งโคตรมาเลยตอนนี้บอกเลยว่าโคตรมาเลยว่ะ เออ เพราะเฮียไม่เคยเล่นนะครับอันนี้คือมันด้วยถามถามถามว่าทำไมเฮียไม่เล่นเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่มีอะไรแบบมาอ้างอิงอ่ะมันไม่มีแบบว่าเฮ้ยตัวให้เราดู pattern มันไม่มีอะไรให้เราดู ว่ามันอ้างอิงจากตรงไหนไง เลยต้องมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยหลังจากทำเสร็จแล้ว เฮียก็จะอัพคลิปวิดีโอขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะลองกันให้ในช่วงเย็นนี้เลย อาจจะเจอกันในช่วงประมาณห้าโมงเดี๋ยวเฮียจะบอร์ดประกาศไปแล้วลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ เปิดหน้าแปดอีกครั้งครับป๊อกไหมโอ้เขาป๊อกแปด อ้าวเราป๊อกเก้าเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย โคตรเอาอ่ะบอกเลยโคตรเอาอ่ะ ไม่ผิดสักเกมเลย เนี่ยดูดิ นี่เฮียเพิ่งมาเล่นนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าเฮียเพิ่งมาเล่นนะครับเฮียไม่ได้แบบมานั่งอัดวิดีโอย้อนไปย้อนมานะนี่คือเฮียเพิ่งมาเล่นเลยเฮียบวกแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่ะขออภัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เห็นไหมก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้คือเฮียกำไรนะครับเมื่อกี้เราเปิดป๊อกเก้าเราย้ำสีแดงอีกครั้งอีกครั้งครับผม จำไว้นะครับ ออกคู่แทงน้ำเงินออกขี้แทงแดง ทฤษฎีนี้โอ้โหตอนนี้บอกว่าแม่งมาทุกไม้เลยว่ะ สุดจริง เปิดหน้าหกเหมือนกันครับ โอ้โหรอบนี้ยากแล้วฮะครับป๊อกเก้าครับ เออเห็นท่าอย่างนี้รอบนี้อ้าวโอเคตัดไปไม่เป็นไรครับรอบนี้ยังให้ย้ำแดงนะครับ ออกที่คู่นะครับอ่าขออภัยออกที่ขี้แต่เป็นสีน้ำเงิน ก็คือเรานับแต้มที่ชนะและออกคู่หรือออกขี้อันนี้เราก็มาลงในฝั่งนี้นะครับอ้าวเราต่อเลย เราทบครับบอกแล้วว่าเราเล่นทบ การเล่นทบเนี่ยคือคุณ play safe ตัวคุณเองด้วย อ่าแน่นอนครับทุกอย่างมันมีการที่ว่ามันไม่ได้การันตีว่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จากที่เห็นมานะครับเนี่ยนับได้เลยเนี่ยหนึ่ง สอง สามอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกไม้ติดติดเลยนะทฤษฎีนี้แม่งน่าสนใจมาก อาจจะเป็นทฤษฎีที่ง่ายสำหรับคนที่แบบไม่จำเป็นต้องมานั่งอ่านกราฟแบบเฮียนะครับก็คือแบบว่าของเฮียคือสอนให้อ่านกราฟอ่านไพ่นะครับ เออเอาปอกเก้าเอ้ยมาอีกแล้วเห็นไหม เฮ้ย โอ้เดี๋ยวจบนี่นี่อ่าจบ ครบ แปดหมื่น เมื่อไหร่เดี๋ยวอัพขึ้นให้เห็นเลยนะครับว่าทฤษฎีนี้แม่งน่าสนใจ เดี๋ยวอยากจะอัพให้เห็นเลยนะครับทฤษฎีไพ่คู่คี่โคตรสุด จริงๆ เออ เฮ้ยโหดมากอะบอกแล้วว่าโหดมากอะ เมื่อกี้ออกอะไรวะเดี๋ยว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 ลืมเลยคราวนี้ โอเคปอกเก้าสีแดงนะครับปอกเก้าสีแดง อยู่ที่ห้องหนึ่งโอเคไม่เป็นไรคือเมื่อกี้เราต้องไปย้ำที่แดง เฮียตกใจตอนนี้ตกใจอยู่ทำอะไรไม่ถูกครับกดผิดกดออกห้องเฉยเลย อันนี้ตกใจจริง เฮ้ยเป็นทฤษฎีที่แบบว่ามันไม่ต้องคิดเยอะอะมันไม่ต้องคิดเยอะแล้วเราเล่นแบบใช้การเดินเงินทบช่วยเข้าไป คือแบบเฮ้ยมันน่ากลัวนะแบบนี้เนี่ยคือเนี่ยออกแดงอีกแล้ว เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงอย่างนี้ ง่ายครับแบบนี้ง่ายเลยครับผมผมว่ามันง่ายเลย ทฤษฎีนี้ถือว่าง่ายเลยแล้วก็ทุกคนเล่นได้หมด อ่ามาเมื่อกี้ออกแดงนะครับจริงๆถ้าเมื่อกี้เราลงลงที่แดงเนี่ยเราก็ยังได้เงินเห็นไหม เฮ้ย ทำไปเล่นไปนะครับขอบคุณคุณ user อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮียขอดูก่อน เอาเมื่อกี้เฮียปิดแชทไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับขอบคุณด้วยนะครับที่เอาประสบการณ์ตรงนี้มาแชร์กันครับ เฮียพิสูจน์แล้วตอนนี้ถือว่า อ่ะเฮียการันตีว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถใช้ได้แน่นอนแล้ว อันนี้คือเฮียสัมผัสกับตัวเองนะครับเปิดเจ็ดแต้มอยู่ตอนนี้เปิดป๊อกแปดครับ เปิดป๊อกแปดครับ เข้าอีกแล้วฮะ ตั้งแต่เล่นมาผิดไปแค่ไม้เดียวนะครับและยังมีเกมที่เรากดออกไปเมื่อกี้ไม่ทันได้เล่นด้วยเกมนี้ออกที่คู่นะครับเราไปแทงน้ำเงินเกมหน้า เฮ้ยเทสดีเองโคตรเอาเลยอ่ะเองดูอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ โอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆทฤษฎีนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นทฤษฎีที่ง่ายมากคู่กับคี่ ทุกอย่างครับการอ่านเค้าไพ่คือการจับสังเกตครับอันนี้คือเขาก็จับสังเกตมาแล้วเขาก็มาแนะนำเฮีย ซึ่งเฮียก็เล่นตามที่เขามาพิสูจน์ให้เห็นและตอนนี้คือสิ่งที่เฮียพิสูจน์กำลังทำอยู่ณตอนนี้ ดูกันเอาเองครับลองย้อนกลับดูเองนะ ตกใจจริงเอาเปิดหน้าแปดป๊อกไหมป๊อกไหม โอ้โหห้าแต้ม เอาเขาบอดเอาเขาบอดครับไม่เกินสี่แต้มดึงมาไม่เกินสี่แต้ม อื้อหือสองแต้ม อะไรเนี่ย อ้าวเกมนี้เราเสียครับเกมนี้ออกทางด้านขี้ สีแดงเกมหน้าครับ ลองดูต่อฮะ ไม่เสียหายครับตอนนี้ยังไงก็กำไรอยู่แล้ว เออ จัดต่อนะครับออกแดงนะครับเมื่อกี้นี้คือสีแดงเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มคือเลขคี่ครับเราเลขคี่ให้แทงสีแดงครับ ทฤษฎีโคตรมาแต่ว่าเมื่อกี้โดนไปมันแน่นอนครับไม่มีอะไรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ พิสูจน์ได้เห็นกันนะฮะก็ถ้าแตกก็มันก็ถือว่าเฮ้ยมันใช้มาได้แล้วนะ ถือว่าสวยแล้วนะครับเฮียทำตอนนี้เฮียเดินเดินแบบทบสี่ไม้เลยครับ สองพัน สี่พัน แปดพัน นี่คือเฮียทบแบบสี่ไม้นะครับ นะเขาไม่มีแต้มครับตอนนี้ โอ้ยเขาหกครับ เราเราแต้มเดียวเอง มาไหม โอ้โหโดนครับคู่ คู่เล่นน้ำเงินอ่าลองดู แปดพัน ครับ คราวนี้ทบไม้ที่สาม แปดพัน บาทครับ เดี๋ยวทบที่สี่คือ หนึ่งหมื่นหกพัน อันนี้ แปดพัน บาทก่อนครับอ่า ตอนนี้คือเราเสียกำไรทั้งหมดแล้วเพราะเราไปเสียสองไม้ติด เห็นไหม แต่ถ้าเฮียชนะนะครับในเกมนี้เฮียจะได้กำไร กลับมา สองพัน แล้วก็ได้ทุนที่เฮียเสียไปสองไม้เมื่อกี้กลับคืนมาด้วยนะนี่คือข้อได้เปรียบของการเล่นทบนะครับอย่าลืมว่าเราได้เปรียบยังไงแล้วก็อยู่จุดนั้นไว้ด้วยนะ ตอนนี้ถ้าเสียไม้นี้ เฮียก็อาจจะกลับมาเป็นกำไรนิดหน่อยพันกว่าบาทแต่ถือว่าได้พิสูจน์แล้วถือว่าโอเคเลย โอ้เปิดห้าแต้ม โอ้โหเขาต้องดึงครับแล้วดูเขาเปิดมาเก้าแต้มเลย ตอนนี้คือไปทางด้านแดงนะครับเก้าแต้มเลขคี่ อ่ะดูฮะ หมื่นหกพัน บาทครับไม้นี้ทบไปเลย มาขนาดนี้แล้วครับพิสูจน์มาแล้วถือว่าใช้ได้ และถ้าไม้นี้เข้าก็ยังถือว่าเรายังไม่แตกนะครับ ก็ยังถือว่าทฤษฎีนี้ยังใช้ได้อยู่ ถ้าถามว่าเค้าไพ่มันมามีโอกาสไหมในเกมนี้นะครับ ถ้ามองเป็นเค้าไพ่เนี่ย มันวิ่งเป็นสี่เกมแล้วเป็นน้ำเงินตัดทุกครั้งที่ตัดก็คือขึ้นเป็นมังกรมังกรแดงนะครับ ก็คือขึ้นแบบว่าออกสีเดิมซ้ำถึงสี่เกม ก็ยังมีโอกาสนะ ถ้ามองเป็นเค้าไพ่ในเกมนี้นะครับ โอกาสแดงก็ถือว่ามีฮะ โอ้ยหกแต้ม ชนทายเกมครับ คู่แบบนี้กดที่น้ำเงินฮะ ทายเกมเป็นเลขคู่นะครับ ทายเกมที่หกแต้มเป็นเลขคู่ อ่า ไปกดต่อครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ ถ้าแตกไม้นี้เฮียจะพักนะครับ ถือว่าเงิน หมื่นห้าพัน ที่เฮียมาลองพิสูจน์แล้ว ทฤษฎีนี้เดี๋ยวจะลองอัพขึ้นไป ถ้าแตกไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้พิสูจน์ให้คน ที่เขาเสนอมาให้ได้เห็นนะครับ แต่ถ้าได้กำไรเฮียจะถึงหยุดที่ แปดหมื่น นะ คุยกันก่อนนะครับ หยุดที่ แปดหมื่น นะ ถือว่าบวกสิบไม้นะครับ ไป ปั๊บ เขาเปิดหน้าเก้าเลย โอ้โห โอ้โห แตกไม้นี้ฮะ อ่ะ ขี้ครับ ตอนนี้เลขขี้ไปแดง แต่ว่าเราแตกมาสี่ไม้ติดแล้ว พักเลย อ่า ทฤษฎีนี้ก็ยังถือว่า เอ้า ยังใช้งานได้ไหม ถามว่าใช้งานได้ไหม มันใช้งานได้นะครับ แต่ก็ในจังหวะที่เฮียอาจจะแบบว่ามาโดนในช่วงที่มันพลาดด้วย ในช่วงที่ไพ่เปลี่ยนด้วยหรือเปล่า เราไม่รู้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไป อันนี้ลองดูไปลองไปใช้กันเองดีกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งเลย เฮียก็ยังไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยนะครับ อันนี้คือทำให้เห็น แต่มาตอนแรกนี่คือเข้าเป้าเข้าเป้าตลอด จริงๆถ้าเล่นแล้วไม่โลภนะครับ เข้าเป้าตั้งแต่แรกเนี่ยก็ถือว่ากำไรแล้วอ่ะ สองโอ้ยหมื่นกว่า หมื่นประมาณหมื่นห้าว่ากำไรของเฮียตอนแรกอะนะ ถือว่าดีเลยนะครับ แหมเมื่อกี้มันออกขี้ อ้าวโถดูดิ คราวนี้ให้ตามคู่ แต่ถ้ามองเป็นไพ่เกมหน้าโอกาสคู่ยากว่ะ อยากจะทบอีกไม้นะครับ สามหมื่นสอง อยากจะทบจริงๆเลยอ่ะ เอาลองอีกทีแล้วกันครับ ไหนๆเงินก็อยู่แล้ว มา มีเงินทบอยู่ก็เอาเลยแล้วกันครับ สามหมื่นสอง ทบไปเลย อะไรอ่ะ กระซิบอะไรกันนะฮะ เออ ไว อยากเล่นแล้ว อ่ะ สามหมื่นสอง ครับ ลองดูครับ ทฤษฎีนี้ หืม อ่ะ ใส่ไปเลย สามหมื่นห้าพัน แล้วกันครับ มีเศษอยู่ฮะ ได้เสียยังไงก็เดี๋ยวไปวัดกันในเกมหน้าแล้วกันครับ ก็อย่างน้อยก็มีเงินหมื่นไว้เอาไว้เล่นในทฤษฎีของเฮียแล้วกัน อันนี้คือถ้าได้เกมนี้นะครับ เปิดหน้าแปด ป๊อกไปเลยครับ โอเค ป๊อกแปดครับ อ่า เห็นไหมมันก็ยังถือว่ามันยังได้อยู่นะครับ ตอนนี้เฮียมีเงินแปดหมื่นละ เฮียได้กำไรแล้ว แล้วคือจริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าเฮียหยุดเฮียไม่สู้ต่อ เฮียจะเสีย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ แต่เกมนี้คือเฮียเลือกที่สู้ต่อ แล้วเฮียตอนนี้ถึงเป้าแล้ว เฮียจะไม่ขอเล่นต่อนะครับ บอกเราว่าเราตั้งเป้าเท่าไหร่เราเล่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถืออ่าจะสรุปแล้วกันทุกครั้งที่เฮียเล่นนะเดี๋ยวให้สรุปให้ฟังว่า ตอนนี้นะครับทฤษฎีที่อ่า คนในกลุ่มเฮียบอกมานะครับ เฮียไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เออ เพราะว่าเนี่ยเขาให้ทฤษฎีมานะครับ ทุกคนก็ดูไว้ เพราะว่าตอนแรกก็คือลองเอาไปปรับใช้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เฮียบอกไปว่าการเดินเงินทบจะช่วยคุณได้ แต่เมื่อกี้นี้คือทบไปก็ยังมีแตก แต่ถามว่าทฤษฎีอย่างนี้ใช้ได้ไหม คือมองแล้วว่าทุกคนถ้าเห็นนะครับ ก็คือ pattern การเดินเงินอ่ะเดี๋ยวให้ให้เห็นเลยนะฮะ เนี่ยเฮียกำไรมา สองหมื่นสองร้อย บาท ณ วันนี้นะครับ เฮียเพิ่งเล่นเลยเห็นปะ และให้ดูนะครับ คือเปอร์เซ็นต์การเข้าเนี่ย แทงเข้าเนี่ยก็คือตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าเห็นไหมครับ ก็คือทฤษฎีนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ ลองเอาไปใช้กันดู แล้วก็อาจจะมีตอนที่เฮียแตกเห็นไหมเนี่ย จะมีช่วงนี้ที่แตกไปนะครับ มันก็มีช่วงที่บอกแล้วว่ามันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยเฮียเลือกที่จะสู้ ก็คือสู้อีกไม้หนึ่งลองดูครับ ไหนๆก็มาถึงอันนี้แล้วเฮียเลยลองดูเพราะยังมีเงินทบได้อยู่ ซึ่งก็ทำให้เฮียได้ได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือได้เป็นกำไรมาครบ แปดหมื่น พอดี ก็คือ แปดหมื่น รวมทุน ทุนมา หกหมื่น กำไร สองหมื่น เฮียจะเลิกแล้ว แต่ถือว่าทฤษฎีคู่คี่ใช้ได้ครับ แจ๋วแจ่มเลย แต่ต้องดูนะฮะว่าเราเราต้องดูนะว่าเราเราเล่นแบบไหนนะครับ ถ้าเดินเงินแบบมาถึงโถม all in อันนี้เฮียไม่แนะนำนะครับ ลองใช้การทบเข้ามาช่วยและใช้ทฤษฎีนี้เข้าไป ถือว่าแจ่มครับ ทฤษฎีคู่คี่ครับ แล้วเดี๋ยวเฮียตอนเย็นจะเจอ เดี๋ยวเฮียจะขึ้นประกาศบอร์ดให้ และอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลลัพธ์ feedback ยังไงลองมานะฮะ คืออันนี้เฮียพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันใช้ได้ เนี่ยเมื่อเช้าเฮียเพิ่งคุยนะครับ อยากให้เห็นแชทจริงๆเลยเนี่ย เออ เพราะว่าเฮียเพิ่งคุยเลยเนี่ย คือเขาแนะนำมา เพราะเมื่อเช้าเฮียได้ลงคลิป ก็คือคลิปที่เฮีย ทำไว้วันก่อน คือการสอนการดูว่ากราฟไพ่เปลี่ยนยังไง จังหวะไหนที่มันจะเปลี่ยนกราฟไพ่ แล้วก็สอนไปว่า เฮ้ย ถ้าไพ่แข็งเล่นทบดีกว่าไหม อันนี้คือพอพอบอร์ดไปปุ๊บเนี่ย เขาก็ทักมาบอกว่าเฮียลองวิธีผม ซึ่งแน่นอนครับวิธีของเขาตอนนี้เฮียพิสูจน์แล้ว ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นอยากได้เว็บมั่นคงปลอดภัยนะครับ การันตีเรื่องการเงิน เพราะว่ามีปัญหาฝากถอนทักมาหาเฮียได้ครับ เดี๋ยวเฮียจะตามเรื่องให้นะ เฮียอยู่เฮียต้องหาเล่นเว็บที่ปลอดภัยอยู่แล้วครับ เวลาเฮียเล่นเฮียเล่นแบบไม้หนักๆนะ ต้องเอาเว็บที่มันถอนได้มั่นคง อย่าไปเล่นเว็บที่ผ่านเอเจนต์นะครับ เล่นเว็บตรงแบบเฮียครับ เว็บตรงที่เฮียเล่นคือเว็บส่งตรงจากสิงคโปร์ ต้องบอกเลยอยากรู้ว่าเป็นเว็บอะไรกดทักเข้ามาตาม ไลน์แอดนะครับ ส่วนสำหรับคนที่ดูแล้วแล้วว่าอยากจะได้กลุ่มนำเล่นนะครับ เฮียมีกลุ่มนำเล่นนำทุกวันนะ ช่วงหลักๆเลยคือ สองทุ่มกับ ห้าทุ่มนะครับ อยากได้กลุ่มตัวช่วยนำเล่นเฮียมีให้นะครับ แต่ก็ต้องเข้ามาเป็นอยู่ในกลุ่มเฮียนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเข้ามาเป็นครอบครัวปื๊ดสายเปย์นะครับ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อยากจะทิ้งไว้แค่นี้นะครับ ก็คือทิ้งท้ายอีกอย่างหนึ่งคือ การเล่นตรงนี้นะครับ มีความเสี่ยงอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อะไรดีก็ลองเอาไปพิสูจน์ดู ทุกอย่างต้องเกิดการพิสูจน์ครับ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ เฮียปื๊ดฝากไว้เท่านี้ครับ วันนี้ต้องลำลากันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ พรุ่งนี้มีอะไรมาอัปเดต หรือมีประสบการณ์การแชร์จากเพื่อนๆในกลุ่มเฮียมา ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ฟังครับ สำหรับใครที่อยากจะมีอะไรที่อยากให้เฮียพิสูจน์มา ก็เดี๋ยวเราทักกันเข้ามาคุยกันได้ครับ วันนี้ไปแล้วจ้า แล้วเจอกันนะจ้า สวัสดีจ้า